มาลองเบิ่งมันสิแซ่บบ่ ฮ้อนๆโอ้ย ฮ้อนๆๆอือแซ่บๆ อืม แซ่บครับ อืม มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานแซ่บแรงครับผม สวัสดีครับ ลูกอิสาน เดอะสตาร์ครับผม วันนี้ พามาทำข้าวหมกสามเหลี่ยมครับผม เนี่ยครับ ข้าวหมกสามเหลี่ยม คิดอยากครับผมได้ให้ แม่บ้านเฮ็ดให้กินครับผม แอบถ่ายครับผม เพิ่นจะกายกล้องครับ นี่ครับนั่นๆๆๆ ครับผม ไป แอบชมวิธีเพิ่นเฮ็ดเลยครับผม ไส้ที่เฮ็ดนี่เป็นไส้ข้าวโพดครับผม ไส้ข้าวโพดเอาข้าวโพดมาเฮ็ดไส้ครับผม เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งพร้อมครับผม ว่ารสชาติเป็นจั่งใดครับผม ไปครับ เจ้าคือจะบ่ทาน้ำมันพืชคือเขา อ้าวเสร็จแล้วบัดนี้ เอาเป็นหนึ่งได้บัด เดี๋ยวสิเอาไปนึ่งครับผม นึ่งแล้วแล้วสิทำการ ซิมข้อยว่าบ่เป็นตาแซ่บครับผมว่าผมลักษณะแนวนี้บ่เป็นตาแซ่บ มันต้องลองเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตอนสุกกันแล้วกัน ป๊าดอายออกทวนๆครับตาแซ่บอย่างขนาดครับผม หอม ห่อหมก ไส้ข้าวโพดครับผม ตาแซ่บตาแซ่บเดี๋ยว เบิ่งตอนมันสุกครับผม มาลองเบิ่งมันสิแซ่บบ่ ฮ้อนๆโอ้ย ฮ้อนๆๆฮ้อน อืมแซ่บๆ อืม ครับครับ อืม
เคยกินบ่แบบนี้อะ
บ่เคยกินนะครับเนี่ย ฮ้อนฮ้อน อืม แซ่บๆๆครับ
หวานพอดีบ่
หวานพอดี บ่หวานแรง แต่ว่ามันเหนียว
แป้งข้าวเหนียวเนาะ
โอ้แซ่บๆ อืม ฮ้อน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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เหนียวนุ่ม คำใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย อืม ฮ้อน ครับครับ ให้เลยครับ ฮ้อน